วันนี้มาสาธิตแนวทางในการทำบอนไซทรง เอ ครับ ถ้าเรามีต้นหรือตอต้นไม้นะครับที่มีลักษณะของโขดอวบๆแบบนี้ และมีความเก่าแก่ครับ แต่ยอดเขาไม่สวยงาม ให้เราตัดยอดทิ้งได้เลยครับเพื่อนๆเพื่อเลี้ยงใหม่ครับ หลังจากนั้นครับให้เราขุดล้อมเอาเฉพาะตอเข้ามาแบบนี้ได้เลยนะ เพื่อที่จะนำมาเป็นวัตถุดิบในการเลี้ยงยอดต่อไปครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยตัดแต่งตัวรากตัวกิ่งให้เรียบร้อยครับ ตัวแผลต่างๆเนี่ยทาด้วยยาทาแผลนะครับหรือเทปอลูมิเนียมในการแปะไว้ก็ได้นะครับนี่ครับใช้ครีมใช้ครีมตัดกิ่งนะครับในการค่อยๆตัดเพื่อให้แผลเขามีความสวยงามแบบนี้เลยนะครับที่สำคัญครับแช่ในน้ำยาเร่งรากบำรุงรากแบบนี้ครับแช่เข้าไปครับประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับใช้ยาทาแผลที่ผมบอกครับในการทาแผลจุดต่างๆใช้ดินคารามะเป็นดินที่มีความเค็มต่ำมากๆนะครับในการที่จะชำเขาให้ติดนะครับจากนั้นนะครับนำไปวางไว้ในที่ร่มนะเพื่อให้เขาแตกกิ่งแตกยอดออกมาดีก่อนเพื่อจะเล่นพุ่มเป็นทรง เอ ต่อไปนะครับนี่เลยนะครับหรือจะพันทับด้วยเทปแบบนี้ก็ได้เพื่อที่จะลดการคายน้ำของเขาแบบยิ่งยวดเลยนะครับนี่นะครับเอาไว้ในดินแบบนี้หมกไว้แบบนี้ก็ได้ครับเพื่อให้ยอดเขาแตกกิ่งออกมาถ้ายอดเขาแตกออกมาแล้วเนี่ยนะครับเขาจะมียอดเขียวเล็กๆแบบนี้ออกมาครับเพื่อนๆให้วางไว้ในที่ร่มก่อนนะจนยอดเขาสมบูรณ์นะครับค่อยนำออกแดดนะครับ